ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเคพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ช่องที่จะทำวิดีโอเผยแพร่วัตถุมงคลที่ผมสะสมอยู่นะครับ วิดีโอนี้นะครับผมได้นำอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับ ที่ผมเก็บสะสมไว้อยู่นะครับ จะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่แปลกๆนะครับ หาชมได้ยากนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้นะครับผมได้นำมาให้ชมหนึ่งชิ้นนะครับ เป็น วัตถุมงคลที่ผมเพิ่งได้มานะครับ จาก ลูกศิษย์นะครับที่ ศรัทธานะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะครับ ที่อยู่ในยุคทันตอนหลวงพ่อเดิมยังไม่มรณภาพนะครับ แล้วก็ วัตถุมงคลชิ้นนี้ผมก็ได้มานะครับ ปัจจุบันก็ มาอยู่กับผมนะครับสำหรับวัตถุมงคลชิ้นนี้นะครับ ผมเลย จะมาทำวิดีโอให้รับชมนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับก็ จะเป็นวัตถุมงคลที่ แปลกนะครับ แล้วก็หาชมได้ยากนะครับ แล้วก็ทำโดยเฉพาะนะครับสำหรับวัตถุมงคลอันนี้นะครับ อาจจะเป็น คนละอย่างนะครับ ก็ได้หนังสือนะครับ ได้หนังสือนี้จะเป็น คันกระสุนนะครับ แต่ว่านี้จะเป็นไม้ครูนะครับที่ หลวงพ่อเดิมนะครับสั่งสร้างนะครับให้ ศิษย์ท่านนี้นะครับ สร้างให้ศิษย์ท่านนี้เอาไว้ติดบ้านนะครับ แล้วก็ เอาไว้บูชานะครับ เสริมสิริมงคลนะครับ ให้แก่บ้านนะครับ แล้วก็ครอบครัวนะครับ แล้วก็ ตัวของเจ้าของวัตถุมงคลนะครับสำหรับ ไม้ครูนะครับอันนี้นะครับนี่สวยมากนะครับ อันนี้ผมเพิ่งจะได้มานะครับ จาก ข้าราชการนะครับที่ เกษียณแล้วนะครับเป็นครูนะครับที่อยู่ในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แล้วก็ได้วัตถุมงคลชิ้นนี้มานะครับ จาก ข้าราชการท่านนี้นะครับ หรือว่าคุณปู่ท่านนี้นะครับ นี่สำหรับ ไม้ครูนี้นะครับ หาชมได้ยากนะครับ ที่ เก่าๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ต้อง คนมีตังค์นะครับ หรือว่า ข้าราชการนะครับ จะมีนะครับสำหรับ วัตถุมงคลนะครับ ที่สั่งทำพิเศษอย่างนี้นะครับนี่สวยๆอย่างนี้นะครับ ปกติถ้าเจอนะครับ ก็จะเป็นไม้นะครับธรรมดานะครับ แต่ว่านี้สั่งทำพิเศษนะครับนี่ทำ มีลวดลายนะครับ เก่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ยาวนะครับเลยเข้าได้ทีละนิดนะครับ นี่เก่ามากนะครับ ข้างล่างนี่ลอกหมดแล้วนะครับ แล้วอันนี้มีความพิเศษนะครับ มี รอยจานนะครับ อยู่ตรง หัววัตถุมงคลนี่นะครับ นี่เต็มเลยนะครับ หลวงพ่อเดิมได้จานมือไว้นะครับ นี่ลงอักขระแล้วก็ ปลุกเสกไว้นะครับ แล้วก็มอบให้ทางข้าราชการท่านนี้นะครับ แล้วผมก็ได้มานะครับ ปัจจุบันนะครับอันนี้วัตถุมงคลชิ้นนี้อยู่กับผมนะครับ นี่นะครับนี่ตรงนี้เต็มเลยนะครับ นี่รอยจานนะครับ นี่นะครับตรงหัวตรงนี้นี่เต็มเลยนะครับนี่ ถ้าลงกล้องดูจะเห็นนะครับว่าหลวงพ่อเดิมนะครับจาน คาถาสังวิสุโลไว้นะครับนี่ นะครับเต็มข้างนี่เลยนะครับนี่บนหัวตรงนี้ก็มีนะครับ ทั่วเลยนะครับรอบนี่เลยนะครับนี่รอบข้างบนนี้ไม่พอนะครับตรงนี้อีกนะครับนี่ เก่านะครับนี่อันนี้ทำพิเศษนะครับสั่งทำพิเศษนะครับสำหรับ ไม้ครูชิ้นนี้นะครับ หาชมได้ยากนะครับในหนังสือนี้ไม่มีนะครับสำหรับไม้ครูนะครับจะเป็น คันกระสุนนะครับใน หนังสือนะครับไม้ครูนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าทำน้อยนะครับ หรือว่าทำให้ ลูกศิษย์นะครับคนสนิทนะครับหรือว่าคนใกล้ชิดเท่านั้นนะครับหรือว่า ข้าราชการนะครับคนมีตังค์เท่านั้นนะครับเพราะว่าต้องใช้ เงินนะครับหรือว่า สิ่งของไปแลกเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อจะได้ วัตถุมงคลอย่างนี้นะครับก่อนจะให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับก็ต้อง มีของไปแลกนะครับให้ช่างนะครับทำ แกะลวดลายอะไรขึ้นมานะครับนี่นะครับ อันนี้ผมได้มาจากคนเก่าคนแก่เลยนะครับที่ ศรัทธาวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็ ตอนที่หลวงพ่อเดิมยังไม่มรณภาพนะครับแล้วก็ ท่านนี้นะครับหรือว่าข้าราชการเกษียณท่านนี้นะครับปัจจุบันนี้เกษียณแล้วนะครับก็ ใกล้ชิดหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้นำวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับชิ้นนี้นะครับไม้ครูชิ้นนี้นะครับไปให้ หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ อันนี้ก็เป็นประวัตินะครับของ ไม้ครูชิ้นนี้นะครับ นี่สวยมากนะครับนี่ลวดลายเป็นลวดลายนี้ทั้งไม้เลยนะครับเนี่ยตรงปลายก็จะเป็น ไล่นะครับไล่ระดับนะครับลงมานะครับ ไม่ได้เจอกันง่ายๆนะครับสำหรับแบบนี้นะครับหรือไม่เจอเลยนะครับต้อง เป็น คนมีตังค์นะครับหรือข้าราชการนะครับที่ มีตังค์ในสมัยก่อนนะครับได้สั่งสร้างขึ้นมานะครับ อันนี้ผมก็ได้มานะครับ จากข้าราชการนะครับเป็นครูนะครับเป็นครูเกษียณนะครับ ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับชิ้นนี้ผมก็เพิ่งได้มานะครับ ช่วงนี้วัตถุมงคลของผมก็ อาจจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับแล้วก็จะหาชมได้ยากนะครับเป็น ของเก่านะครับของเก่าแล้วก็สวยนะครับ หาชมได้ยากจริงๆนะครับที่ผมเอามาทำวิดีโอนะครับ นี่ครับไม้นี่ก็หายากแล้วนะครับในการสั่งสร้างการ แกะลวดลายนะครับสั่งทำพิเศษอย่างนี้นี่ก็หายากแล้วนะครับไม้ครูนี่จะเจอ แท้ๆนะครับนี่หายากนะครับจะเจอนี่เจอยากนะครับแล้วยิ่ง หลวงพ่อเดิมนะครับลงอักขระนะครับการจานมือนะครับไว้ที่ ตรงหัวตรงนี้นะครับอันนี้ยิ่งหายากนะครับยิ่งหวงนะครับสำหรับ เจ้าของวัตถุมงคลนะครับหรือว่า คนที่ได้วัตถุมงคลมานะครับในสมัยก่อนนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่หาชมได้ยากจริงๆนะครับ นี่นะครับสั่งทำพิเศษนะครับแกะลายไว้อย่างสวยงามมากนะครับ อักขระนี่ชัดเจนนะครับ หลวงพ่อเดิมมอบให้ไว้นะครับเพราะว่าในสมัยก่อนนะครับ นักเลงเยอะนะครับในสมัยก่อนนักเลงคนขึ้นบ้านนี่เยอะนะครับ หลวงพ่อเดิมก็เลย ปลุกเสกนะครับ ลงจานนะครับแล้วก็ มอบให้ข้าราชการท่านนี้นะครับ นี่ลายมือหลวงพ่อเดิมนี่เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับนี่ดูชัดๆนะครับ นี่จานนูนเลยนะครับสำหรับลายมือหลวงพ่อเดิมต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ และอันนี้เป็นวัตถุมงคลที่รับจากมือนะครับแล้วก็ ก่อนหลวงพ่อเดิมจะมรณภาพนะครับก็ทาง ข้าราชการนะครับเกษียณท่านนี้นะครับคุณปู่ท่านนี้นะครับก็ได้เอาวัตถุมงคลชิ้นนี้นะครับไปให้ หลวงพ่อเดิมนะครับปลุกเสกนะครับลง อักขระนะครับแล้วก็ได้เอาไว้ติดบ้านนะครับแล้วปัจจุบันนี้ผมก็ได้มานะครับนี่เป็น อีกหนึ่งชิ้นนะครับที่สวยนะครับแล้วก็ หาชมได้ยากนะครับสำหรับแบบนี้นะครับนี่แกะลวดลายในสมัยก่อนนี่ต้องใช้ เงินเป็นจำนวนมากนะครับในการสั่งสร้างอย่างนี้นะครับวัตถุมงคล สั่งทำพิเศษอย่างนี้นะครับที่มีชิ้นเดียวอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ ใช้เงินเป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่าด้วยเป็นข้าราชการนะครับก็มีตังค์นะครับในการทำนะครับ แล้วเร็วๆนี้ผมคาดว่า เขามี ขอสับช้างนะครับสำหรับบ้านนี้นะครับที่หลวงพ่อเดิมนะครับ ได้จานนะครับจานอักขระไว้นะครับเขาบอกว่าได้มาพร้อมกับ ไม้ครูชิ้นนี้นะครับไม้ครูอันนี้นะครับผมก็ คาดว่าถ้า บุญต้องกันนะครับก็ได้อาจจะได้เอามาทำวิดีโอนะครับ สำหรับ ขอสับช้างนะครับที่ใช้เลี้ยงช้างนะครับ ให้หลวงพ่อเดิมนะครับในยุคสมัยก่อนนะครับ ทางคุณปู่ท่านนี้ได้บอกไว้ว่าได้มาพร้อมกับ ไม้ครูวันนี้นะครับขอสับช้างนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้มานะครับ คาดว่าเร็วๆนี้นะครับหรือว่า ไม่น่าอีกไม่น่านานนะครับอาจจะมาอยู่กับผมนะครับ สำหรับขอสับช้างหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นขอสับช้างที่ ใช้เลี้ยงช้างให้หลวงพ่อเดิมนะครับในสมัยก่อนนะครับ ทาง ข้าราชการเกษียณท่านนี้ก็ เก็บไว้นะครับอันนี้แท้นะครับแท้ดูง่ายเลยนะครับสำหรับ ความเก่าอย่างนี้นะครับแล้วก็ลายมือหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับจานไว้เต็มในบนหัวตรงนี้นะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมที่ มีลายมือหลวงพ่อเดิมนะครับหรือไม่มีนะครับยิ่งไม่มีนี่ราคาก็สูงอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งมีนี่ราคายิ่งสูงหนักเลยนะครับสำหรับ ไม้คู่อย่างนี้นะครับยิ่งมีน้อยนะครับ นี่ก็เป็น อีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับที่สั่งสร้างนะครับให้ศิษย์นะครับ คนพิเศษนะครับหรือว่าคนสนิทนะครับ สั่งทำพิเศษนะครับของ วัตถุมงคลที่แปลกๆนะครับอย่างเช่นไม้ครูนะครับ ถ้าวิดีโอนี้นะครับใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับแล้วก็ ชอบนะครับสำหรับวัตถุมงคลแปลกๆสวยๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ประวัติความเป็นมาที่ชัดเจนอย่างนี้นะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ วิดีโอนี้นะครับหากใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับ ส่งมาถามผมได้นะครับทาง ID Line นะครับ 0989315050 นะครับ หรือติดต่อผมโดยตรงนะครับ 0989315050 นะครับ ไม่ได้รับเช็คพระนะครับหรือว่า ตอบเกแท้นะครับเราจะถามเกี่ยวกับวัตถุมงคลที่ผมทำวิดีโอนะครับหรือว่า ประวัติการจัดสร้างหรือความเป็นมาอย่างเดียวนะครับถ้าใคร ถามนอกเหนือจากนี้นะครับผมขออนุญาตไม่ตอบนะครับ วิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ